สวัสดีน้องๆด้วยครับ ก็คือเรากลับพบอีกแล้วเนาะในรอบ1เดือน หลังจากที่พี่ได้สอนเจ้าตัวลิมิตไปเนาะคือพี่บอกข่าวดีว่า วันนี้พี่พิมพ์ชีตชุดเนี้ยคอมพี่พัง ไฟล์หายหมดเลยเนาะที่พิมพ์มาก็เดี๋ยวพี่คาดว่าแบบสักประมาณวันจันทร์น่าได้ชีตเนาะอันนี้คือพี่รีบมากเลย พี่มานั่งเขียนหัวข้อใหม่เลยเนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มเลคเชอร์ใหม่หมดเลยเนาะสำหรับเจ้า part ที่2ของ Calculus เนาะคืออันแรกอะ ลิมิตเนี่ยเราจบไปละตัวเนี้ยลิมิตซึ่งมันก็มีแบบหลายสายเนาะที่พี่โชว์ให้ดูก็ไปเชื่อมกับความต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยคราวเนี้ยลิมิตเนี่ยมันดันแยกเป็น2สายเนาะเป็น2สายที่บอกเลยว่ามันตรงกันข้ามมากไอ้2สายเนี้ยสายแรกเนี่ยเราเรียกว่านี่แหละเจ้า derivative เนี่ยก็คือ diff อีกสายหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าintegral ครับเนาะหรือว่า integrate เนี่ยอันเนี้ยมันจะสัญลักษณ์ที่เราคุ้นๆกันก็อย่างนี้เนาะ d dx integrate เนี่ยเป็นรูปอย่างนี้ครับน้องคราวนี้ครั้งเนี้ยเราจะมาเรียนตัวนี้กันก่อนไอ้ตัวเนี้ยค่อยว่ากันอีกทีซึ่งมันต้องเรียนตามนะน้องก็คือต้องเรียนลิมิตลิมิตเสร็จมา diff diff เสร็จค่อย integrate เนาะห้ามข้ามนะครับน้องถ้าข้ามทีนี่พี่บอกเลยว่างานเข้าแน่นอน เพราะทุกเรื่องตอนนี้ก็หมดเนาะมาคราวเนี้ยเลคเชอร์แรกที่เราจะเรียนในคลิปนี้ก็จะมีแค่แผ่นเดียวครับน้องแผ่นเดียวบางๆเลย A4 แผ่นเดียวมา derivative เนี่ยเราจะเริ่มจากdefinition มันก่อนเนาะทุกครั้งที่เราเรียนนะเราจะเริ่มจาก definition มันก่อนก็คือนิยามคราวเนี้ยนิยามของมันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้พิจารณา f ที่เป็นฟังก์ชันของ x กำหนดโดย y เท่ากับ fx ที่มี x 0เนี่ยอยู่ในโดเมนเนาะถ้าใครเรียนไอ้เจ้าลิมิตมาพี่จะมีแบบ Math Introduction ให้เนาะก็คือจะมีพวกนี้เนี่ยพวกฟังก์ชันพี่จะสอนว่าโดเมนคืออะไร range คืออะไรเนาะแล้วน้องจะได้มา get ในบทนี้แหละอยู่ในโดเมนและ range ว่ะเริ่มเบลอและเดลต้า x เป็นส่วนเปลี่ยนแปลงของ x ถ้า x 0เปลี่ยนแปลงไปเดลต้า x แล้วค่าของฟังก์ชันจะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับ แล้วค่าของฟังก์ชันจะเปลี่ยนแปลงไป คือถ้าพี่พูดอย่างนี้น้องอาจจะงงเนาะ คราวนี้พี่จะวาดกราฟให้ดู แล้วก็วาดกราฟสักกราฟหนึ่งที่ง่ายๆขึ้นมาฮะน้องคราวนี้สมมติเนาะเป็นกราฟเส้นโค้งแบบนี้แล้วกัน คราวนี้เราเริ่มต้นด้วยที่ x 0อันนี้คือ y เท่ากับ fx จะได้ว่าค่ามันเนี่ย ตรงเนี้ย มันคือ fx 0เนาะ แต่ถ้าพี่พิจารณาช่วงเนี้ยปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยมันห่างมาอีกเท่าไหร่ครับ ห่างมาอีกเดลต้า x ตรงนี้กลายเป็น x 0บวกเดลต้า x ทันที แล้วแทนค่าไปเนี่ย แทนเข้าไปใน x ของ fx เนี่ย จะได้ว่าตรงนี้คือ f x 0บวกเดลต้า x เนาะไอ้ตรงเนี้ยสีแดงเนี่ย <coughs> เพิ่มขึ้นเดลต้า y นะฮะ แล้วน้องก็รู้ใช่ไหมว่าเดลต้า x มันคือเดลต้า x อยู่ละ เราแค่จับไอ้ตัวเนี้ยมาลบตัวนี้มันได้เดลต้า x ออกมา แต่คราวเนี้ยเดลต้า y อ่ะเราจับตัวบนลบตัวล่างเพื่อหาไอ้ช่วงที่มันอยู่ตรงนี้ว่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นฮะเดลต้า y คือ f x 0บวกเดลต้า x ลบด้วย f x 0เนาะ โอเค แสดงว่าค่าที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ครับ f x 0บวกเดลต้า x ลบกับ f x 0เนาะดังรูป โอเค นี่คือนิยามอนุพันธ์เบื้องต้นเนาะ เดี๋ยวพี่จัดหน้าแป๊บนึง อ่ะ อย่างนี้ คราวนี้เนี่ย definition จริงๆอ่ะน้อง ถ้าน้องไปพูดอย่างนี้ในห้องสอบเนี่ย โอ้โห มันคงจะแบบ โอ้ what the fuck มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันดูเยอะๆอะไรอย่างนี้เนาะ คราวนี้เนี่ยน้อง มันก็เลยมีอีกหนึ่งตัวขึ้นมา ที่พี่ว่าน่าจะง่ายขึ้นมาหน่อยในการเข้าใจมันเนาะอาจจะเป็น definition ที่แบบรวบรัดสุดละ ก็คือให้ f เนี่ย เป็นฟังก์ชันที่มีตัวแปรอิสระเป็น x กำหนดชนกับอันนี้ซะงั้นแป๊บนะ พี่เลื่อนนี้ขึ้นก่อน กำหนดโดย y เท่ากับ fx ให้เนี่ยเนาะเราแทนด้วยตัวนี้อัตราการเปลี่ยนแปลงเราแทนด้วยตัว d เนาะอย่างนี้ d by dx แล้วเราสนใจอะไร สนใจ y แสดงว่า y เทียบกับ x เนาะอันนี้ถ้าพี่ขีดขั้นลงมาเนี่ยคือบ่งบอกตำแหน่งเนาะตำแหน่งที่ x เนี่ยเป็น x 0มันคืออะไรครับ มันคือลิมิต คือทำไมพี่เขียนเป็นลิมิตเนาะเราสนใจที่ x 0จุดเดียว แสดงว่าอะไรครับ ค่าเราเนี่ยต้องลู่เข้าจุดนี้เท่านั้น แล้วน้องคิดดูเราจะบีบให้แกน x แกนเราจะบีบให้ delta x delta y เนี่ยเขาใกล้จุดจุดเดียวกันเนี่ยเราต้องใช้ลิมิตเนาะแล้วลิมิตของมันเนี่ยมันคืออะไรครับมันคือลิมิตไอ delta y เนี่ยมันต้องหดลงหดลงหดลงเรื่อยๆเนาะมันคือลิมิตของ f x 0บวก delta x ลบด้วย f x 0ส่วนด้วยอะไรครับ มันคือเทียบกับ delta x เนาะแล้วคราวเนี้ยน้องคิดดู y อ่ะมันมาแล้วเว้ย x มันก็ต้องมาตามใช่ปะคือ delta x เนี่ยมันต้องลู่เข้าศูนย์นะฮะน้อง อันนี้คือยากยากหน่อยในการเข้าใจเนาะแต่ถ้าน้องเข้าใจเนี่ยมันจะ healthy ต่อตัวน้องมากนะฮะคราวนี้เนี่ยถ้าน้องเขียนอย่างนี้ทุกข้อนี่พี่บอกเลยว่าโอ้โหกว่าจะเขียนเสร็จน้องหมดเวลาไปแล้วไม่รู้กี่นาที คือมันนานมาเราแทนตัวนี้ฮะ f prime x 0นี่คือการแทนว่า diff fx ที่ x เท่ากับ0มันจะประมาณนี้เนาะถามว่าทำไมพี่ถึงเลือกสอน diff คือตอนนี้น้องโรงเรียนพี่มันเรียนถึงเรื่องแคลคูลัสละไอหลักสูตรในห้องอะที่ไม่ใช่ AP อะพี่เลยคิดว่าอ่ะไหนๆเราก็เพิ่งจบกลางภาคมามันหมาดเนาะก็ถือโอกาสทวน diff ซะเลยแบบจะได้ไม่ต้องไปลำบากมากตอนสอบมาอันนี้นะฮะพี่ก็เขียนอธิบายว่าลากเส้นมาฮะเมื่อลิมิตเนี่ยเมื่อลิมิตดังกล่าวนะ หาค่าได้ เรียกเจ้า diff f x 0เนี่ยว่ามีอนุพันธ์ของ f ที่ x เท่ากับ0เนี่ยมันประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพี่ซูมให้ต่อมาเราจะมาให้ตัวอย่างกันสักข้อจงหาอนุพันธ์ ของ f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง และ diff f 3เนี่ยมีค่าเท่าไหร่คราวนี้นะน้อง คือเราเนี่ยเพิ่งเริ่มเรียนเนาะ ใครที่เรียนมาก่อนนะฮะน้อง น้องจะใช้แบบที่น้องเรียนมาก็ได้ ก็คือใช้สูตร แต่ถ้าเริ่มเรียนพี่ขอให้น้องใช้นิยามครับ ใช้นิยาม นิยามคืออะไร นิยามคือตัวนี้ครับน้อง เจ้า diff fx เนี่ยมันเท่ากับอะไรครับ limit delta x เข้าใกล้ศูนย์ fx บวก delta x ลบด้วย fx ส่วนด้วย delta x นี่คือนิยามมัน นี่คือตัวตั้งต้นของเราฮะ เราใช้ตัวนี้ตั้งต้นเพื่อไปหาอนุพันธ์ของ fx มา คราวนี้น้อง ก็ลอกไอ้เจ้าลิมิตเนี่ยลงมาก่อน คราวนี้เนี่ย เราจะแทน x บวก delta x เนี่ยเข้าไปใน fx เลยนะฮะ ก็คือเราจะแทนเจ้าตัวเนี้ยลงไปใน x ของ fx ซึ่ง x ของ fx เนี่ยมันขึ้น มันไม่ใช่ขึ้น มันทำให้ไอ้ตัวแปรเนี้ยเปลี่ยนใช่ปะแสดงว่า fx บวก delta x เนี่ยมันจะเท่ากับอะไรครับ x บวก delta x ยกกำลังสองบวกหนึ่ง อันนี้คือตัวแรก fx ก็ตรงไปตรงมาฮะ ตัวเดิมเลย delta x ก็ส่วน delta x ฮะ คราวนี้ต้องใช้สูตรอะไรฮะ บางคนบอกกำลังสองสมบูรณ์แต่ช้าก่อนอานนท์ดูดี ลบเนี่ยมันกระจายเข้าไปได้ใช่ปะคราวเนี้ยไอตัวแรกอ่ะมันเป็นบวก พี่ก็ไม่ใช่สนใจเลยอะก็ลอกเหมือนเดิม คราวนี้ไอหนึ่งเนี่ยมันมีปัญหาเนาะก็คือบวกหนึ่งเนี่ยมันเจอลบกับบวกหนึ่งตรงนี้ แสดงว่าตัดกันไปสองตรงนี้จะตัดกันหาย แล้วมันจะเหลือแค่อะไรฮะมันจะเหลือแค่ลบ x กำลังสองส่วนด้วย delta x เนาะทีนี้กระจายกำลังสองก็ได้นะฮะแต่พี่ไม่เชียร์พี่เชียร์ให้ใช้ผลต่างกำลังสองฮะน้อง มันคือ x บวก delta x ลบ x คูณกับ x บวก delta x บวก x ส่วนด้วย delta x มันคือลิมิต delta x เข้าใกล้ศูนย์เนี่ย อันนี้คืออะไรฮะ delta x คูณกับ 2x บวก delta x แล้วครับ แล้วอะไรครับน้อง ถ้าน้องลองแทน delta x ไปศูนย์เนี่ยน้องจะพบว่ามันเกิด indeterminate form รูปแบบไม่กำหนด0ส่วน0ซึ่งเรามี 3 วิธีที่พี่สอนไปแล้วเบื้องต้น มีแยก factor conjugate โลปิตาลซึ่งโลปิตาลเราจะสอนในหัวข้อนี้ด้วยนะฮะน้อง อันนี้ delta x กับ delta x ตัดกันไป เราจะได้ว่าลิมิตของ delta x เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยของ 2x บวก delta x เนี่ยแล้วคราวนี้ฮะน้อง เราก็แทนเจ้า delta x เนี่ยเข้าใกล้ศูนย์ลงไปนี้เนาะ จะได้ว่า 2x บวก0หรือ 2x นั่นเองครับ ซึ่ง 2x นี้คืออะไรฮะ ก็คือ Diff fx นั่น diff fx นั่นเองนะฮะน้อง อย่างนี้ วันนี้พี่ค่อนข้างพูดรวนหน่อยนะ คือพี่เพิ่งไปคัดตัวสัปดาห์วิทย์วิชาคณิตมาเนาะแล้วพี่กลับบ้านมาเนี่ยรีบมาสอนเลย ก็อาจจะมีเบลอๆนิดนึงเนาะ คราวนี้หาอะไรอีกฮะ diff f 3แสดงว่า เราแทน3เข้าไปใน x ของ fx ได้เลย จะเท่ากับ2คูณ3ตอบ6ก็ตรงไปตรงมาดีฮะน้องประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพี่ให้ดูประมาณนี้ คราวนี้เนี่ย <coughs> มันจะมีโน้ตเพิ่มเติมฮะน้องสำหรับน้องที่อยู่ม.4 น้องจะคุ้นกับบทนี้ดี ถ้าน้องเรียนเทอม2น้องต้องเคยได้ยินคำว่าเส้นสัมผัสส่วนโค้ง มันจะมาในบทของ conic section เนาะหรือภาคตัดกรวย มันจะมาในรูปแบบของเส้นสัมผัสวงกลมก็ดี เส้นสัมผัสวงรีก็ดี แต่ในแคลคูลัสเราจะไม่มีเส้นสัมผัสแค่วงกลมวงรีฮะน้อง มันจะมาเป็นเส้นตรงที่สัมผัสกับพวกสมการเส้นโค้งแบบแปลกๆหมดเลยมาเราดูวิธีการหาดีกว่านะฮะ ก็คืออันเนี้ยมันไม่ได้เป็นหัวข้อใหญ่มากน้องพี่จะขอ take note แล้วกันเนาะและโน้ตเนี้ยจะชื่อว่า tangential line ที่ให้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะฮะน้อง tangential line tangential เนี่ยฮะน้อง คือ tangential เนี่ยมันหมายความว่า tangent น้อง tangent เนี่ยแปลว่าสัมผัสline เนี่ยแปลว่าเส้นตรงเนาะมันมีวิธีการหาดังนี้ฮะน้องไอ้ tangential line เนี่ยคืออันแรกเนี่ย เราต้องหา m หรือ slope ออกมาก่อนนั่นเอง พอหา slope เสร็จปุ๊บ เราต้องทราบจุดผ่านหนึ่งจุด ในที่นี้เนาะพี่กำหนดเป็น x 1 y 1คือจุดผ่าน2น้องไอ้3น้องต้องรู้จากสมการนี้ว่าสมการเนี้ยใช้สร้างเส้นสัมผัสก็คือ y ลบ y 1เท่ากับ m คูณ x ลบ x 1นะฮะต่อแต่ถ้าน้องรู้แค่นี้น้องอาจจะทำได้บางส่วน มันทำไม่ได้ทุกส่วนนะฮะน้อง เพราะว่าไอ้สมการเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ม.4 เนี่ยมันจะให้มาเป็นฟอร์มของเส้นตรงแบบปกติเลยแต่ในเมื่อน้องเรียนแคลคูลัสนะฮะน้องไอ้2กับ3เนี่ยพี่ไม่เคยกังวลเลยว่าน้องจะทำไม่ได้ไอ้2ข้อเนี้ยคือมันขั้นตอนแบบก่อนสุดท้ายกับสุดท้ายอะเนาะซึ่งแสดงว่าอะไรฮะขั้นตอนที่1อะโคตรสำคัญเลย ก็คือหาความชันเนี่ยทีนี้ความชันมันหายังไง หาความชันนะฮะโดยใช้แคลคูลัส ซึ่งตัวที่เราใช้คืออะไรฮะ การ diff ก็คือไอความชันโดยใช้แคลคูลัสเนี่ยฮะก็คืออนุพันธ์ของ fx นะที่ x เท่ากับ0เท่ากับ x 0อย่างนี้ฮะ คือมันคือจุดใดๆเนาะบนเส้นตรง ใช่เพราะว่าเราไม่สามารถไปหาแบบความชันของไอ้เจ้าส่วนโค้งนั้นได้ แบบทุกจุดนะน้องคือไม่ใช่น้อง diff หนึ่งครั้งปุ๊บน้องจะรู้แบบโอ้โห คือมันไม่ใช่รู้ความชันหมดอะมันจะรู้แค่เป็นจุดๆไปน้อง อ่ะพูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพเนาะพี่ขอให้ตัวอย่างแล้วกัน ตัวอย่างคือจงหาสมการเส้นสัมพัทธ์ ของ y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง ที่จุด x เท่ากับ3อันนี้น้องมันมีวิธีแก้อยู่อันแรกเนี่ยคือหาความชันเนาะ เราก็ทำการหาอนุพันธ์ครั้งแรกไปก่อนก็คือ take diff สองข้างเลย คราวนี้ dy by dx เนี่ย เท่ากับ d dx x กำลังสองบวกหนึ่งแล้ว diff x กำลังสองบวกหนึ่งหน้าที่แล้วไอ้น้อง เท่าไหร่ นี่ใช่ไหม diff x กำลังสองบวกหนึ่ง เท่าไหร่ 2x ไง อ่ะ เอามันคือ 2x เนาะ dy by dx แล้วอันนี้คือความชันฮะเนาะ ใช่มันคือความชัน แต่โจทย์ถามว่าอยากได้เส้นสัมพัทธ์ที่จุดไหน เขาอยากได้เส้นสัมพัทธ์ที่จุด x เท่ากับ3ฮะ แสดงว่าอะไร m ที่ x เท่ากับ3เนี่ยจะเท่ากับ2คูณ3เนาะตอบ6ฮะก็คือความชันที่จุด x เท่ากับ3ของสมการ y เท่ากับ x กำลัง2บวก1เนี่ยมันคือ6 2เนี่ยหาจุดผ่าน เขาต้องการที่จุด33อะเนาะแสดงว่าอะไร x มันเท่ากับ3ไปละ แล้ว y เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือจุดผ่านมันอะ คือพี่วาดรูปให้ดูเนาะ สมมุติสมการเป็นแบบนี้ สมการอะสมมุติให้มันเป็นรูปแบบนี้เนาะ แล้วคราวเนี้ยสมมุติจุดเนี้ยเป็นจุด3แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ เราต้องการหาเส้นสัมผัสก็คือไอ้เส้นสีแดงเนี่ย เท่าไหร่ โดยเราหาได้จากอนุพันธ์ ครั้งหนึ่งใช่ปะ ของไอ้เจ้าสมการนี้เนี่ย ก็คือเราจะได้มาแล้วว่าความชันไอ้ตรงจุดเนี้ยมันมีค่าเท่าไหร่ ซึ่งเราต้องรู้ด้วยว่าไอ้จุดผ่านจุดเนี้ย มันคือ3กับอะไร แสดงว่าอะไรฮะ แสดงว่าไอ้จุด3อะไรเนี่ยมันอยู่ในเส้นตรงมันอยู่ในเส้นตรงนี้ก็จริง แล้วก็อยู่ในส่วนโค้งนี้ด้วย จากไอ้นิยามที่มันอยู่บนส่วนโค้งอะฮะน้อง แสดงว่ามันแทนลงในสมการค่าต้องเป็นจริงเนาะ จาก y เท่ากับ x กำลังสองบวก1เนี่ย แล้วเราแทน x เท่ากับ3เข้าไปเนี่ย3กำลังสองบวก1เนี่ยเท่ากับ10แสดงว่าจุดผ่านเนี่ย คือจุด30ฮะ ต่อมาสร้างสมการเส้นตรง จะได้ว่า y ลบ y 1เท่ากับ m คูณ x ลบ x 1เนาะ y ลบ10เท่ากับ m คือ6 x ลบ x 1คือ3แล้วเมื่อน้องจัดรูปฮะ จะได้ว่า y เท่ากับ 6x ลบ8นี่คือคำตอบนะฮะ อ่ะ อันนี้คือการหาไอ้เจ้า สมการเส้นสัมผัสเนาะของกราฟ ซึ่ง มันจบแค่นี้ก็คงดีฮะน้อง แต่ว่ามันไม่จบแค่นี้สิ ข้อสอบที่จะออกเนี่ยเขาสามารถเล่นได้อีกตัวหนึ่งฮะน้อง น้องรู้จักคำว่า normal line ไหมฮะ normal line คืออะไร สมมุตินะ พี่มีอันเนี้ยเป็นฟังก์ชัน y เท่ากับ fx อันนี้คือจุด f 0อันนี้คือจุดเจ้า x 0แล้วก็ fx 0เนาะ แล้วพี่ต้องการหาเส้นสัมผัสจุดนี้ พี่ก็เอ้าเราหาได้แล้วนี่ แต่น้องฮะ มันสามารถหาได้อีกเส้นหนึ่งฮะ ก็คือเจ้าเส้นตั้งฉาก อันนี้เราจะเรียกว่า normal line มันหาได้ยังไงฮะ น้องจำได้ไหมฮะว่า เมื่อ เทียบแบบนี้กันเนาะ อันนี้เป็น L1 อันนี้เป็น L2 เมื่อ L1 เนี่ยตั้งฉากกับ L2 แล้วเนี่ย จะทำให้ความชันของ L1 เนี่ยคูณความชัน L2 เนี่ยเป็น-1ครับ อันนี้คือกฎเหล็กหมดเลยเนาะ ซึ่งทุกคนต้องรู้อยู่แล้วฮะก่อนมาเรียนบทนี้ แต่ไม่รู้ไม่เป็นไรฮะ วันนี้ก็ได้รู้ละ ซึ่งพี่ขอหา normal line จากไอ้ข้อที่แล้วเนาะ รอมาก่อน สมการเส้นสัมผัสเราจบแล้วนะฮะ อันนี้จะหาเส้นตั้งฉากหนึ่งเนี่ยหาความชันก่อนเลย ความชันคือเจ้า diff y เท่ากับอะไร 2x เนาะ จากไอ้ข้อที่แล้วคือ diff y เท่ากับ 2x เราเขียนอย่างนี้ก็ได้นะฮะน้อง คือไอ้ diff เนี่ยมันสามารถเขียนได้ทั้ง diff y ทั้ง diff fx ทั้ง dy by dx โอ้มันมีหลายตัวมากฮะน้อง พี่ขอเลือกอันเนี้ยเป็น diff y เนาะ จะได้หลากหลายหน่อย ความชันที่จุด x เท่ากับ3เนี่ยฮะ มีค่าเท่าไหร่ ก็คือแทน x เท่ากับ3ลงไป ได้ว่า6อันนี้คือความชันของเส้นสัมผัส แต่ถ้าเป็นเส้นตั้งฉากอะเส้นตั้งฉาก มีความชันเท่ากับ-1/6เนาะ เพราะว่า6ต้องคูณกับ คือมันตั้งอย่างนี้6คูณอะไรได้-1เพราะว่าไอ้2เนี้ยมันคือความชัน มันคูณกันต้องได้-1เมื่อมันตั้งฉากกัน เราก็ย้าย6ลงไปหารฮะ จะได้ว่าไอ้ x เนี่ยคือ-1/6โอเคปะจากนั้นฮะ2 3ก็เหมือนเดิมเลย คือน้องก็ไปหาเนี่ยจุดผ่านว่าอยู่จุดไหน จากนั้นเนี่ยน้องก็สร้างสมการขึ้นมาฮะคือ y ลบ y 1เท่ากับ m คูณ x ลบ x 1เนาะ y ลบ y 1 y 1คือ10 m คือ-1/6 x คือ x 1คือ3เนาะ เมื่อน้องจัดรูปไปจัดรูปมาฮะ มันจะได้ว่าย้าย6ขึ้นคูณ 6y ลบ60เท่ากับลบ x บวก3จะได้ว่า x บวก 6y ลบ63เนี่ยเท่ากับ0นะฮะ อันนี้คือเส้นตั้งฉากของกราฟนี้เนาะ จบแล้วฮะเลคเชอร์แรก เป็นไงบ้างครับ อันนี้ยังพอถูกๆไถๆได้นะฮะน้องเลคเชอร์แรกมันยังไม่ได้ไปไกลมาก ซึ่งเลคเชอร์2เนี่ย เราจะเริ่มขึ้นนิยามของอนุพันธ์แล้วเนาะ ซึ่งสูตรจะค่อนข้างแบบบานตะไทนิดนึง ตัวอย่างก็จะค่อนข้างแบบน่ากลัวนิดนึงนะฮะน้อง แต่พี่เชื่อว่าน้องทำได้อยู่แล้ว ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้ฮะ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าฮะ สวัสดีครับ